สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ ในเรื่องของการสร้างคำชนิดสุดท้ายของเราก็คือคำซ้อนนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำซ้อนนะคะเขาก็เกิดจากการนำคำตั้งแต่2คำขึ้นไปมาเรียงต่อกันนะคะ โดยแต่ละคำที่เอามาเรียงต่อกันเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันในด้านความหมายนะคะ อย่างเช่น อาจจะมีความหมายเหมือนกัน ความหมายคล้ายกัน ความหมายที่เป็นทำนองเดียวกัน แล้วก็ความหมายที่ตรงข้ามกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูจุดประสงค์ของการซ้อนคำนะคะ เพื่อให้ได้ความหมายที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ จุดประสงค์แรกเลยนะคะก็คือเพื่อแยกคำที่มีเสียงเหมือนกันนะคะ แยกออกเป็นคำๆเช่นคำว่าค่านะคะ ที่มีค่าแบบคอระฆังไม้เอกสระอาคอระฆังคอควายไม้เอกสระอา แล้วก็ขอไข่ ไม้โทสระอานะคะ ก็ออกเสียงค่าเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่พอเอามาซ้อนเนี่ยเราก็จะสามารถแยกออกเป็น แบบว่าคำที่มีเสียงเหมือนกันเนี่ยออกเป็นแต่ละคำแต่ละคำได้นะคะ อย่างเช่นค่าแบบคอระฆังแล้วก็เอามาซ้อนเป็นค่าฟัน ค่าต่อมาค่าคอควายก็จะกลายเป็นค่างวด ค่าต่อมาค่าขอไข่ก็จะกลายเป็นค่าทาสเห็นไหมคะพอเอามาซ้อนเราก็จะสามารถแยกได้ว่า แต่ละคำคำนี้เขียนยังไงคำนี้เป็นค่ายังไงคำนั้นมีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือเพื่อเสริมความหมายนั่นเองนะคะ เช่น เล็กน้อยกับนุ่มนิ่มนะคะ ก็มาซ้อนใช่ไหมคะ เล็กน้อยกับนุ่มนิ่ม ต่อมานะคะเพื่ออธิบายความหมายของคำในภาษาถิ่น หรือภาษาต่างประเทศนะคะ เช่น พัดวี พัดวีแยกออกมาก็จะเป็นพัดกับวีใช่ไหมคะ พัดก็เป็นการแบบ เหมือนพัดเราถือพัดใช่ไหมคะ พัดวีก็เป็นภาษาถิ่นใช่ไหมคะวีก็ความหมายเดียวกันกับคำว่าพัดนะคะ ต่อมาคำว่าเสื่อศาสตร์ เสื่อศาสตร์ก็เสื่อก็เสื่อนั่นแหละนะคะ ศาสตร์ก็เป็นภาษาถิ่น ต่อมาทรัพย์สิน แล้วก็แสวงหานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันว่าคำซ้อนเนี่ยเขามีซ้อนเพื่ออะไรบ้างหนึ่งนะคะก็คือซ้อนเพื่อความหมายนะคะ เป็นการนำที่มีความหมายสมบูรณ์มาซ้อนกันตั้งแต่2คำขึ้นไปนะคะ ซ้อนเพื่อความหมายอย่างแรกเลยก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าแก่ชรา ก็คือคำว่าแก่บวกคำว่าชรานะคะ ความหมายเหมือนกันไหมคะแก่กับชราเหมือน แล้วก็คำต่อมานะคะ ใหญ่บวกโตก็กลายเป็นคำว่าใหญ่โตนะคะ ต่อมาอันที่2ซ้อนเพื่อความหมายที่2ก็คือนำคำที่มีความหมายเป็นพวกเดียวกันนะคะ คืออาจจะอยู่ในแบบหมวดหมู่เดียวกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความหมายเหมือนกันเท่าไหร่ อาจจะคล้ายคลึงกันแต่ว่าอยู่ในพวกเดียวกันนั่นแหละนะคะ อย่างเช่นคำว่าไร่บวกนาก็กลายเป็นไร่นานะคะ แข้งบวกขาก็กลายเป็นแข้งขานะคะ ซ้อนเพื่อความหมายอันต่อมานะคะ ก็คือจะนำคำที่มีความหมายเกี่ยวข้องกันนะคะ ความหมายเขาอาจจะแบบ ไม่เหมือนกันไม่คล้ายกันแต่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าลูกบวกหลานก็กลายเป็นคำว่าลูกหลานนะคะ ข้าวกับปลานะคะ กลายเป็นข้าวปลาเห็นไหมคะว่าเขาจะมีความหมายที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะซ้อนเพื่อความหมาย 1.4 จะเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกัน อย่างอันแรกนะคะคือผิดบวกกับชอบตรงข้ามกันไหมคะผิดกับชอบเนาะมารวมกันก็กลายเป็นผิดชอบเหมือนชั่วกับดีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ชั่วบวกดีก็กลายเป็นชั่วดีเอามารวมกันอีกผิดชอบชั่วดีเห็นไหมคะแล้วก็อันต่อมาอย่างเช่นคำว่าแพ้บวกชนะก็กลายเป็นแพ้ชนะเห็นไหมคะความหมายที่มันตรงข้ามกันเนาะเอามาซ้อนกันกลายเป็นแพ้ชนะนะคะ เมื่อกี้เราซ้อนเพื่อความหมายใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้เราจะมาดูการซ้อนเพื่อเสียงกันนะคะการซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยนะคะก็เป็นการนำคำที่มีเสียงคล้ายกันนะคะมาซ้อนกันเพื่อให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นนะคะซึ่งคำที่จะนำมาซ้อนกันนั้นนะคะอาจจะมีความหมายเพียงคำเดียวหรือว่าอาจจะไม่มีความหมายทั้งสองคำเลยก็ได้นะคะซึ่งมีวิธีการสร้างคำซ้อนเพื่อเสียงดังนี้นะคะซ้อนเพื่อเสียง อันแรกเลยนะคะในการซ้อนเพื่อเสียงก็คือ 1 เขาอาจจะนำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันแต่ว่าเสียงสระเนี่ยต่างกันมาซ้อนกันนะคะพยัญชนะต้นเหมือนกันเช่นอย่างเช่นคำว่าคำแรกเลยนะคะคืองุ่มง่ามเห็นไหมคะงองูเหมือนกันเนาะเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันแต่เสียงสระต่างกันเพราะว่างุ่มสระอุงามสระอานะคะแต่ว่าก็นำมาซ้อนกันเพราะว่าเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันคำต่อมานะคะอย่างเช่นคำว่าโด่งดัง ซุบซิบ ตูมตามซับซ้อน แล้วก็ทอแถนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะการซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยก็จะนำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันเสียงสระเดียวกันแต่ว่าเสียงตัวสะกดเนี่ยจะต่างกันมาซ้อนกันนะคะอย่างเช่นคำว่าอัดอั้นนะคะอัดเสียงพยัญชนะต้นคือออ่างใช่ไหมคะอันก็เสียงพยัญชนะต้นก็คือออ่าง เสียงสระเดียวกันไหมอัดใช้เสียงใช้สระอะไรคะสระอะใช่ไหมคะออะอันก็เหมือนกันออะ แต่ว่าเสียงตัวสะกดต่างกันใช่ไหมคะเพราะว่าอัดเป็นออะดออัดนะคะส่วนอันก็ออะนออันไม่โทอันนะคะแล้วก็คำต่อมาเช่นคำว่าลักลั่น ออดอ้อนแล้วก็รวบรวมนั่นเองนะคะ การซ้อนเพื่อเสียงข้อต่อมานะคะก็คือนำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นต่างกันนะคะแต่ว่ามีเสียงสระเดียวกันมาซ้อนกันเช่นคำว่าแร้นแค้นแร้นแค้นเสียงพยัญชนะต้นต่างกันใช่ไหมคะคำแรกคือรอเรือเนาะเสียงรอเรือคำที่สองคือแค้นเสียงคอควายแต่ว่าสระเดียวกันไหมคะสระแอเหมือนกันไม้โทเหมือนกันสะกดด้วยนอหนูเหมือนกันนะคะมาซ้อนกันต่อมาก็รอมชอมอ้างว้าง ราบคาบจิ้มลิ้มเป็นต้นนะคะต่อมาซ้อนเพื่อเสียงอันที่4นะคะจะเพิ่มพยางค์ลงในคำซ้อนเพื่อให้มีเสียงที่สมดุลนะคะพยางค์ที่แทรกเนี่ยมักจะเป็นคำว่ากระนะคะเช่น คำว่าดุกดิกนะคะเพราะพอเอามาซ้อนกันเนี่ยเขาก็จะเพิ่มคำว่ากระเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นกระดุกกระดิกนะคะก็จะแบบว่าออกเสียงให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะต่อมาอย่างเช่นคำว่าจุ๋มจิ๋ม พอเอามาซ้อนปุ๊บเขาก็จะแทรกคำว่ากระเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นกระจุ๋มกระจิ๋มนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะเราจะมาดูกันเป็นข้อสังเกตนั่นเองนะคะคำซ้อนที่เป็นคำไทยซ้อนกับคำไทยนะคะอย่างเช่นคำว่าชุกบวกชุมใช่ไหมคะเป็นคำไทยแท้เนาะชุกบวกชุมเมื่อกลายเป็นคำว่าชุกชุมใช้ยังไงคะก็แค่ใช้แบบว่ายุงชุกชุมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่อมาอ้วนบวกพีใช่ไหมคะอ้วนบวกพีก็จะกลายเป็นอ้วนพีนะคะ อันต่อมาจะเป็นคำซ้อนที่มาจากคำภาษาไทยบวกต่างประเทศในที่นี้ก็คือภาษาเขมรนั่นเองนะคะคำไทยก็คือคำว่าเขียวบวกกับคำภาษาเขมรก็คือคำว่าขจีพอนำมารวมกันก็จะกลายเป็น เขียวขจีนะคะต่อมา ไทยบวกเขมรเหมือนเดิมนะคะไทยก็คือคำว่าโง่ส่วนคำเขมรนะคะก็คือคำว่าเขลาพอนำมารวมกันก็จะกลายเป็นโง่เขลา ต่อมานะคะก็จะเป็นคำซ้อนที่มาจากภาษาต่างประเทศทั้งคู่เลยนะคะอันแรกก็จะเป็นภาษาบาลีบวกกับภาษาสันสกฤตนะคะภาษาบาลีของเราก็จะเป็นคำว่าอุดมนะคะบวกกับสันสกฤตก็คือคำว่าสมบูรณ์พอนำมารวมกันนะคะก็จะกลายเป็นอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะหรือว่าอันข้างล่างนะคะบาลีก็คือคำว่าเหตุสันสกฤตก็คือคำว่าการพอนำมารวมกันก็คือเหตุการณ์นะคะ ต่อมานะคะคำซ้อนที่มาจากภาษาต่างประเทศข้อต่อมาก็คือเขมรบวกกับบาลีเขมรก็คือคำว่าพละบวกกับบาลีก็คือคำว่ากำลังพอนำมารวมกันก็จะกลายเป็นพละกำลังนะคะหรือว่าคำภาษาเขมรนะคะก็คือคำว่าภูมิส่วนคำภาษาบาลีนะคะคือคำว่าลำเนาพอนำมารวมกันก็จะกลายเป็นภูมิลำเนานั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อสังเกตของเราก็คือจะมีจำนวนคำที่นำมาซ้อนนะคะจำนวนคำที่นำมาซ้อนเนี่ยค่ะก็จะมี2คำ4คำแล้วก็6คำนะคะ ตัวอย่างของคำซ้อนที่มี2คำนะคะ เอา2คำมาซ้อนกันเนี่ย อย่างเช่นคำว่ายักษ์มารนะคะ ยักษ์กับมารเนาะ ต่อมาข้าทาส ศีลธรรมนะคะ หรือว่าศีลธรรมนั่นแหละนะคะ ต่อมาก็เป็นขับขี่ เคร่งครัด แล้วก็งอแงนะคะ คำซ้อนที่มี4คำนะคะ4คำเอามาซ้อนกันก็มีกู้หนี้ยืมสินเห็นไหมคะมี4คำกู้กับหนี้เอามารวมกันสิกู้หนี้ยืมสินปุ๊บต่อมาก็เจ้าบุญนายคุณนะคะ แล้วก็คำต่อมาก็คือที่นอนหมอนมุ้ง แล้วก็อันต่อมานะคะจะเป็นคำซ้อนที่เป็น6คำมีตัวอย่าง2อันนะคะคืออันแรกอดตาหลับขับตานอนนะคะ แล้วก็อันที่2คือนอนกลางดินกินกลางทราย สำหรับคำซ้อนนะคะเขาก็จะมีการวางตำแหน่งแล้วก็แบบว่าพอวางตำแหน่งปุ๊บเราก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราวางคำนี้ไว้ข้างหน้าเราวางคำนี้ไว้ข้างหลัง แต่ว่าเรานำไปใช้ผิดเนี่ยความหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ซึ่งการวางตำแหน่งเนี่ยถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตำแหน่งนะคะตำแหน่งของคำเนี่ยความหมายของคำก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะแล้วก็อาจจะมีความหมายคงเดิมนะคะ แต่ว่าเราไปดูความหมายที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปดีกว่านะคะ อย่างเช่นคำว่า เหยียดยาวกับยาวเหยียดเห็นไหมคะเขาวางตำแหน่งสลับกันเนาะเหยียดยาวในที่นี้ก็คือการเหยียดตัวออกไปในท่านอนนะคะ อย่างเช่นพ่อนอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟา ส่วนคำว่ายาวเหยียด ยาวเหยียด อันนี้ก็มีความหมายว่ายาวมากๆนะคะ อย่างเช่นรถติดไฟแดงเป็นแถบยาวเหยียด เป็นแถวยาวเหยียดอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าจะมีความหมายที่มันแตกต่างกันถึงแม้ว่าจะแค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็วางตำแหน่งสลับกันแต่ว่าก็มีความหมายคงเดิมนะคะ อย่างเช่นคำว่าแจกจ่ายกับจ่ายแจกนะคะ แจกจ่ายเนี่ยเขามีความหมายว่าแบ่งปันให้ไปทั่วๆนะคะ อย่างเช่นผู้ใหญ่ใจบุญแจกจ่ายสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ผู้ใจบุญแบ่งแจกจ่ายสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยต่อมาจ่ายแจกล่ะจ่ายแจกก็หมายความว่าเอาออกใช้หรือว่าเอาออกให้นะคะ อย่างเช่น คุณครูจ่ายแจกใบงานให้แก่นักเรียน เห็นไหมคะ ความหมายก็ยังคงเดิมนะ ระหว่างแจกจ่ายกับจ่ายแจกก็คือเอาง่ายๆ คือเอาให้แบ่งให้เอาไปให้ทั่วๆเหมือนกันนะคะ
หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะให้ประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียของเราแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย